ทานแคลเซียมช่วยปัญหาปวดเข่าเข่าเสื่อมได้จริงหรือ สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับ drsun.co.th ครับกับผมครับนายแพทย์อนันต์ชาติศิรินาหรือหมอซันครับเป็นวิสัญญีแพทย์และหมอฝังเข็มกติกาคือเจอหน้าหมอซันต้องหายปวดวันนี้ครับหมอมาในหัวข้อของทานแคลเซียมครับช่วยปัญหาเรื่องการปวดเข่าเข่าเสื่อมได้จริงหรือครับนะครับประเด็นเป็นนี้ฮะหลายเคสครับที่มาปัญหาเรื่องที่คลินิกที่หมอซันนะมีปัญหาเรื่องการปวดเข่าแล้วมาฝังเข็มกันค่อนข้างเยอะนะหลายคนก็กินอาหารเสริมต่างๆนานาครับมีอาหารเสริมชนิดหนึ่งครับที่คนไข้ชอบมาปรึกษาหมอซันครับเรื่องของการคือการกินแคลเซียมคำถามว่าหมอซันครับหมอซันคะแคลเซียมอะค่ะช่วยมีปัญหาเรื่องการปวดเข่าของดิฉันได้หรือเปล่าอันนี้เป็นคำถามที่หมอซันได้พบได้บ่อยๆนะวันนี้หมอซันจึงมาชี้แจงแถลงไขในประเด็นนี้กันนะครับถ้าใครคิดว่าเดี๋ยวคลิปนี้จะมีประโยชน์นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นต่อไปนะด้วยกันนะและอย่าลืมฝากกดกระดิ่งด้วยนะเผื่อเวลาหมอซันมีคลิปดีๆอย่างนี้มาแบ่งปันโอเคนะอ่ะเข้าไปเลยดีกว่าครับคำถามนี้ฮะ การมีปัญหาเรื่องการปวดเข่าเข่าเสื่อมและคุณกินแคลเซียมมันช่วยเรื่องการปวดเข่าเสื่อมได้จริงหรือเปล่านะจริงประเด็นนี้ก็คือมีคนถามอยู่ในคอร์ส17เคล็ดลับหายปวดเข่าเสื่อมได้ไม่ต้องไปโรงพยาบาลของหมอซันนะฮะก่อนอื่นเลยคุณต้องเข้าใจก่อนว่าอาการปวดเข่าเข่าเสื่อมมันเกิดจากสาเหตุอะไรโอเคไหมผมตอบตรงนี้เลยนะฮะว่าอาการคุณกินแคลเซียมไม่ได้ช่วยเรื่องของข้อเข่าเสื่อมเลยไม่ได้ช่วยเรื่องของข้อเข่าเสื่อมเลยฟังถามว่ามันเกิดจากอะไรเอามาดูประเด็นนี้ครับสมมติว่านี่เป็นข้อเข่าเสื่อมของเราถูกไหมฮะจะมีด้านบนกับด้านล่างถูกไหมครับด้านบนกับด้านล่างนะคุณก็จะมีเยื่อหุ้มข้ออยู่อย่างนี้เป็นกระดูกอ่อนถูกไหมเป็นกระดูกอ่อนหุ้มข้อบริเวณของตรงนี้อยู่ถูกไหมครับทำให้ข้างบนกับข้างล่างไม่ได้สีกันข้างบนกับข้างล่างไม่ได้สีกันเมื่ออายุมากขึ้นถูกไหมคุณอายุมากขึ้นคุณแก่ขึ้น คุณมีประวัติใช้งานเข่าเยอะๆคุณน้ำหนักตัวเยอะอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นความเสี่ยงคุณใช้งานเข่าเยอะๆสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับน้ำเลี้ยงในข้อเข่าเริ่มลดลงกระดูกอ่อนน้ำเลี้ยงข้อเข่าเริ่มบางลงสิ่งที่เกิดขึ้นคือมีการสีกันของข้อ พอมีการสีกันของข้อคุณจะมีการปวดมีการเจ็บ ถูกไหมครับคำถามคือแล้วแคลเซียมมันจะมายุ่งตรงไหนล่ะ คุณก็ต้องตอบคำถามได้ก่อนว่าจริงๆแล้วไอ้การเสื่อมของข้อเนี่ยมันเสื่อมที่ตรงไหน โอเคไหมการเสื่อมของข้อมันเกิดจากอะไรกันมันเกิดไอ้ตรงเยื่อที่เมื่อกี้ที่หมอบอกนี่ให้เห็นไหมฮะที่หมอบอกตรงเนี้ยเยื่อพวกตรงเนี้ยมันเสื่อมมันหายไปทำให้ข้างบนกับข้างล่างมันเกิดการติดกันแนบชิดกันแบบนี้ ถูกไหมเวลาคุณงอคุณเหยียดมันชิดกันแบบนี้ไอ้เยื่อนี้คืออะไรครับมันคือเยื่อหุ้มของกระดูกอ่อนอ่ะผมเขียนเลยว่ามันคืออะไรมันคือว่ามันคือกระดูกอ่อนผิวข้อภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า articular cartilage cartilage แปลว่ากระดูกอ่อน articular คือผิวข้อเอาประมาณนี้นะฮะมีส่วนของ articular cartilage อยู่กระดูกผิวข้อและก็มีกระดูกใต้ผิวข้อคือ subchondral bone ซึ่งอยู่ใต้มันอีกทีหนึ่งนะฮะแต่ประเด็นหลักคือจะเป็นตรงนี้ซะเยอะมากกว่า ถามว่าอันนี้เกิดจากอะไร คืองี้ครับเมื่อเราอายุมากขึ้นครับมีการเติบโตนะฮะ <laughs> อายุที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะฮะมีการสึกของข้อมันคือมีการเปลี่ยนแปลงของสารประกอบที่อยู่ในกระดูกอ่อนผิวข้อสิ่งที่สำคัญที่มันเปลี่ยนแปลงคือเรื่องของโปรตีนครับนะปัญหาคือเรื่องของโปรตีนที่มันเปลี่ยนแปลงเรื่องของโปรตีนที่อยู่ตรงนี้ ที่มันเปลี่ยนแปลงไปทำให้ข้อมันสึกถูกไหมแล้วเราไม่ได้มีอะไรไปทดแทน นึกภาพไหมครับพอมันสึกมันก็เลยมีการปวด แล้วเจ้าแคลเซียมล่ะมันจะไปช่วยได้ยังไงล่ะถูกไหมฮะ ถูกไหมเพราะแคลเซียมมันคืออะไรมันคือส่วนประกอบของกระดูกนะฮะมันก็ต้องอยู่มันก็ส่วนเป็นส่วนประกอบของอยู่ที่อยู่ตรงนี้ถูกไหมครับ แคลเซียมก็ต้องส่วนประกอบอยู่ที่นี้กระดูก ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถามว่ามันมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับข้อโดยตรงไหมคำตอบคือไม่ค่อยได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลย นะครับมันอยู่เป็นส่วนประกอบของกระดูกถ้าคุณกินรักษาเรื่องของกระดูกพรุนรักษาเรื่องของกระดูกบ้างอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีประโยชน์สักหน่อยนึงนะแต่ถ้าประเด็นเรื่องของข้อเข่าเสื่อมผมบอกตรงนี้เลยนะว่าจริงๆแล้วโดยหลักการไม่ได้ช่วย ถ้าคุณกินแคลเซียมเพื่อหวังผลที่จะให้การเข่าเสื่อมปวดเข่าของคุณลดลงตอบเลยไม่ได้ช่วยหลักการรักษาการเข่าเสื่อมที่เมื่อกี้บอกแล้วมันเกิดจากที่มันเสื่อมมันบางลงถูกไหมรักษา standard คือคุณต้องทำอยู่3ข้อเท่านั้นอันที่1คือท่าทางที่ทำให้การปวดมากขึ้นขึ้นบันไดลงบันไดนั่งพับเพียบนั่งกับพื้นนั่งคุกเข่านั่งยองๆนั่งในส้วมหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ นึกภาพปะอันนี้แหละเป็นปัจจัยเสี่ยงทำให้คุณมีปัญหาเรื่องการปวดเข่าเข่าเสื่อม อันที่2คุณต้องออกกำลังกายกล้ามเนื้อต้นขาให้กล้ามเนื้อต้นขาคุณแข็งแรงนี่แหละประเด็นถูกไหมเพราะกล้ามเนื้อต้นขาแข็งแรงน้ำหนักที่มันถ่ายโอนทั้งตัวเวลาคุณอ้วนหรือคุณอ้วนหรือคุณน้ำหนักเยอะถูกไหมครับมันก็จะถ่ายโอนไปที่เข่าถูกไหมพอลงไปที่เข่ามันลดลงสิ่งที่มันลงคืออะไรมันน้ำหนักของก็จะลงที่บริเวณของกล้ามเนื้อต้นขาแทน นึกภาพไหมคนไข้ก็จะน้ำหนักลงที่บริเวณกล้ามเนื้อต้นขาแทนอาการปวดเข่าคุณก็จะลดลงอย่างเงี้ย ถ้าอย่างเงี้ยห้ามทำเลยพวกนั่งพับเพียบอย่างเงี้ยทำไม่ได้ นึกภาพปะพอกล้ามเนื้อต้นขาคุณแข็งแรงรับหนักตรงที่เข่าลดลงอาการปวดคุณลดลงอันที่3คือคุณก็ต้องลดความอ้วนนี่อันนี้แหละคือ standard อันนี้คือหลักมาตรฐานอันนี้คือวิธีการรักษาเข่าเสื่อมอย่างแท้จริงซึ่ง3ข้อนี้ดีที่สุดไม่ต้องใช้ยาด้วย นึกภาพปะอันนี้คือ make sure ที่สุดแต่ถ้าคุณเอาจะคิดหวังพึ่งเอาแคลเซียมมาช่วยบอกตรงนี้เลยว่าไม่เชียร์ไม่สนับสนุนแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ได้มีหลักฐานกลไกที่มันจะเกิดประโยชน์ตรงส่วนนี้เลย โอเคนะเพราะฉะนั้นคลิปวันนี้ที่หมอซันจะมาเตือนมาแบ่งปันคือไม่อยากให้คุณเสียตังค์ฟรีไม่อยากให้คุณแบบว่าเข้าใจผิดนะกับอะไรต่างๆนานาทั้งสายนั้นหรอกเพราะฉะนั้นวันนี้ที่จะแบ่งปันคือบอกเลยครับว่าการปวดเข่าเข่าเสื่อมการเอาแคลเซียมมาใช้ไม่ได้มีประโยชน์คุณจะกินอาหารเสริมเท่าไหร่มันก็ไม่ได้ช่วยเรื่องอาการปวดเข่าเข่าเสื่อมเลย โอเคนะครับ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นๆต่อไปด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งนะ เวลาหมอซันออกมาแบ่งปันเป็นคลิปอะไรดีๆ ก็จะได้รู้ทันคนอื่นเขาคุณจะได้เข้าใจและดูแลรักษาคุณได้อย่างถูกต้อง อย่างที่บอกครับ หมอซันไม่ใช่หมอที่เก่งที่สุดครับ แต่หมอจะทำให้คุณมีสุขภาพที่ดีที่สุดให้ได้ครับ หมอเชื่อเหลือเกินว่า ผมจะทำอย่างนั้นได้ กติกาคือเจอหน้าหมอซันต้องหายปวด และถ้าใครมีคำถามฝากคำถามใต้คลิปนี้ด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ลองดูนะครับ